นะวันนี้ก็มาตอนนี้ก็ 2:45 ก็ Welcome to step ที่
47
47 ของ
เราจะมาดู JazzGod JazzGod ทำอะไร
พี่เต้ย นะ วันนี้ก็มาอยู่ที่คอนโดน้องเอิร์ธวันเกิด
ครับผม
Rokj1tz นะฮะหรือว่าบิน
ครับผมนี่ วันเกิดคนนี้วันเกิดคนนี้
นะ เดี๋ยวตามผมมา
ครับผม
เจ้าของสเต็ปที่ 47 วันนี้
เรามาดูกัน
เป็นใคร มอนผี
คนถ่ายโดย MC หมื่นลี้
ขอดูหน่อย
เปิดไฟเปิดไฟ เข้าไปดูเฮ้ยพวกมึงเข้าไปดูเข้าไปดูเลยตัวกันหมด เฮ้ยเข้าไปรวมเข้าไปรวมเข้าไปรวม
สวัสดีครับพี่เต้ยแจ็คครับ
ใจก่อนไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมไอ้เหี้ยเต้ยหลับ
ใจก่อน นี่ครับ
เมาหลับนะครับ JazzGod นะครับ
นี่ครับ
แล้วก่อน
เมาหลับนะฮะ
เมาหลับ
นี่ ครับ step ที่47นะครับ
step ที่47นะครับผม
นะฮะ
โอ้ ยอย่างค่า
นอนหลับแบบ
อย่างค่า
แดก ถ่ายด้วย
นี่คือว่านอนด้วยและแดกด้วยอ่ะรู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็แดกทาโร่
นะครับ
นี่คือ step ที่47
นะ
ยาคิวครับ
นะ
นี่คือ JazzGod JazzGod ตัวจริง
กินหน้าอร่อยอ่ะ
JazzGod
ก็
หน้าอร่อยไอ้เหี้ย
ตัวจริง
นะวันนี้ก็วันเกิด
อันนี้คือผม MC หมื่นลี้นี่เป็นคนถ่าย
นะครับก็วันนี้ก็วันเกิด Rokj1tz นะฮะ
ครับผม เกิดคนนี้ Rokj1tz
นะครับแล้ววันที่ 24 นะครับแฟนคลับของพีเตอร์ JazzGod นะครับผม
ครับผม
นะฮะก็อย่าลืมมา happy birthday พีเตอร์ด้วยตอนนี้พีเตอร์ก็ได้เมาเป็นหมาแล้วครับ
เมาเป็นหมาอะไรนะอะไรอ้วกไม่นับ
อ้วนไม่นับเราเป็นแพ้ตอนนี้พีเตอร์แพ้แล้วครับ
แพ้แล้ว
นะครับ นะเดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้พีเตอร์นะครับจะแก้ตัวยังไง สำหรับสเต็ปไม่รู้ว่าเขาจะออกมาแถลงข่าวหรือเปล่าว่า
มีแถลงข่าวด้วย
วันนี้ ที่วันเสาร์วันสองคืนนี้เมาเยี่ยงหมาอย่างนี้ นะ เต้ย
ไอ้เย็นนี่ก็เมาครับไอ้เย็นนี่ก็เมาไอ้เย็นนี่ก็เมา
เต้ย
ไม่เมาครับแค่เขินเฉยๆไม่ไหวแล้ว
เต้ยไหวเปล่า
อะไรนะขออีกทีขออีกที
อะไรนะ
ถอยทีครับ
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นอะไรไม่ไหวอะ
เป็นหวัด ตัวร้อนไข้ขึ้นแล้วตอนนี้
โอ้ย นี่คือว่าเราปล่อยให้มันไปนอนเราไปแถลงข่าวข้างนอกกันดีกว่าเราปล่อยให้มันนอน
ไปครับ นะ
โอเค
นี่ครับตามผมมาครับ
ปิดไฟมันหน่อย
นี่ฮะ แล้วตอนนี้บรรยากาศของห้อง นะ
บรรยากาศของห้องครับผม
นะครับคอนโดธรรมดาเริ่มต้น20 ล้านตอนนี้20นะฮะ
<laughs> เริ่มต้นที่ไหนนะครับ
20 ล้าน
โอ้โห
นะครับก็
คอนโดธรรมดานะ
เป็นคอนโดธรรมดาธรรมดาครับปิ่นเกล้านะ
ครับผม ครับ
ลุมพินีปิ่นเกล้า
ครับผม
ชั้นที่20นะครับ
ครับผม
20 กว่าล้าน
20 <laughs> ชั้นที่เท่าไหร่นะ ราคา
20 กว่าล้านเอง
โอ้โห
นะ ก็เนี่ยครับ
เอา
คือตังค์ซื้อคอนโดหมดแดกแต่เบนนะฮะ
เอาตังค์ไปทำอะไรหมดซื้อคอนโด
คอนโดหมด
นี่เรากินอะไรกัน
ฮารามิ
กินเบนขนม
ตอนนี้คอนโดผมใจแต่เป็น
ซื้อขนมซื้ออะไรมาเพียบ แต่ว่า
พี่เต้เขาไปน้อยครับ
พี่เต้ยเขาหนีเขายอม
ครับผม
วันนี้ Rokj1tz นะครับมันเกิด
ยอม
Rokj1tz เพื่อนรักของ JazzGod หรือพี่เต้ย
เรามาร้อง Happy Birthday ให้มันดีกว่า Happy Birthday ให้มันดีกว่า โอเคนะร้องนะ ร้องหมดเลยนะ
ไอ้เหี้ยเมา
Happy birthday to you Happy birthday พวกมึงไม่ร้องอ่ะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you I hear Happy birthday to you Happy birthday to you
โลกจิต Happy birthday โลกจิต
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
มาเลย
มึงจะเอากี่รอบเนี่ยเฮีย
สองรอบมาแล้วสองโอเคนะสุขสันต์วันเกิด เดินทางขอให้
มีความสุขมากเพื่อน
ถ้า เดินทาง
เดินทางไปไหนวะ
ถ้าแคล้วคลาดก็ขออยากให้ปลอดภัย
เฮีย
มึงอย่าอวยพรกู
โอเคสำหรับสเต็ปนี้จบกันเท่านี้ โอเคนะ บ๊ายบายคนดูหน่อยครับผม โอเคบ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบายหน่อยครับ
นะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย